เนี่ยวันนี้โรงเรียนวัดช้างข้าม โรงเรียนเราอยู่ในเขตวัดนะ
เจ้าค่ะ
เนี่ยวันนี้มาโรงเรียนก็ประทับใจนะพระอาจารย์ว่าเด็กเขาก็ซุกซนตามวัยแหละ ถ้าจะหวังความ perfect จากเด็กที่ต้องนั่งเงียบๆฟังพระเนี่ยมันคงเป็นไปได้ยากแหละ เนี่ยพระอาจารย์เห็นน้ำที่ครูมาประเคนเนี่ยพระอาจารย์นึกถึงนะว่า ยิ่งกวนก็ยิ่งขุ่น อย่างนึกถึงเลยในที่ทำงานนะบางทีเรามาตอนเช้าเราก็มาด้วยแบบก็ใจก็ปกติดีอะ แต่เชื่อว่าครูเนี่ยตั้งเจตนาไว้ดีว่าวันนี้ฉันจะไปเจออะไรก็ไม่รู้เพราะแต่ละคนที่ฉันไปเจอที่โรงเรียนเนี่ย เด็กแต่ละคนกว่าจะเดินมาถึงโรงเรียนได้เขาเจอเรื่องที่บ้านอะไรมานักก็ไม่รู้พ่อแม่ทะเลาะกันด่ากันเถียงกัน กว่าจะมาเจอเราเนี่ยมันก็เหมือนเราอะเรามาถึงโรงเรียนเราก็ไม่รู้ว่าเราอะเจออารมณ์อะไรมาสารพัดเลย งั้นเมื่อทุกคนมันขุ่นมากันเสร็จอะแล้วพอมาถึงโรงเรียนมาเจอกันเพื่อนร่วมงานด้วยอะไรด้วย มันก็เลยยิ่งขุ่นกันไปใหญ่ถ้าไปกวนมันมากขึ้นนะ แต่ถ้าเราไม่ช่วยกันกวนนะ ถ้าเราช่วยกันนิ่ง เห็นไหมบางอย่างพอมีอะไรมากระทบปั๊บแล้วนิ่งไว้ไม่ไปต่อความยาวสาวความยืดเนี่ยพระอาจารย์ว่า มันจะจบง่ายกว่า จบที่เราเบา จบที่เราเบาที่สุดใช่ไหมครอบครัวเราพ่อแม่เราสามีภรรยาเรากลับมาบ้านแล้วเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเขาเจออารมณ์อะไรมาบ้าง งั้นเตรียมรองรับให้ดีเราไปตั้งใจไว้เลยว่าเรากลับบ้านเย็นเนี้ย เราจะไม่ไปเพิ่มความขุ่น ของน้ำในภาชนะนั้นๆเราจะไม่ไปกวนเพิ่ม เราจะรับรู้เพียงแค่เขาอยากเล่าให้เราฟังแค่ไหนเรารู้แค่นั้นพอ ยิ่งไปกวนคือไปล้วง ไปไหนมาเบอร์นั้นนะเบอร์ใครลบอีกแล้วนะไลน์นั้นลบอีกแล้วนะลบอีกแล้วนะเอ๊ะทำไมต้องชี้ไปทางนู้นด้วยเนาะ <laughs> นี่บางคนน่ะก็ไปล้วงไปคุยกันซะจนมันก็ฟุ้งขึ้นมา ก็ มันจริงๆอ่ะมันก็ต้องรู้แหละว่าทำไมเราจะต้องคนของเราทำไมเขาจะต้องลบเบอร์นั้นลบไลน์นั้นบ่อยๆจริงๆเราต้องรู้แหละแต่มันต้องมีวิธีที่ไม่ไปกวนให้มันขุ่น ใช่ไหมอย่างตอนนี้มีข่าวของ ลำไยใช่ไหม
ลำไย
เนี่ยไหมถ้าเรารู้เรื่องตัวเองดีเท่ากับเรื่องลำไยเนี่ยชีวิตเราจะเจริญกว่านี้เยอะเลยนะ เนี่ยจริงๆ พระอาจารย์ไม่อยากถามลึกไปกว่านี้เนี่ยทุกคนจะรู้รายละเอียดหมดเลย อยู่โรงเรียนเดียวกันก็อย่าไปกวนกันให้ขุ่นอย่าไปกวนกันมากเกินไปคือถ้าเรารู้ว่าคนคนนี้อารมณ์เขาไม่ดีเนี่ยเราช่วยเขานิดนึง เพราะถ้าหากว่าเราไม่ช่วยกันน่ะมันก็ไม่รู้ใครจะช่วยใครอ่ะก็อยู่โรงเรียนเดียวกันต้องเจอกันทุกวันต้องทานข้าวโต๊ะเดียวกันต้องเดินผ่านกัน คนที่อยู่ในที่ทำงานเดียวกันแล้ว ไม่ถูกกันเนี่ยพระอาจารย์ไม่รู้ว่า มันเป็นทุกข์แค่ไหนไม่รู้นะพื้นที่โรงเรียนต่อให้ 30-40 ไร่นะเขาจะก้มหน้าก้มตาอยู่กับโต๊ะเขาเนี่ยเขาจะไม่กล้ามองใครมันเหมือนเขาตีกรอบโลกให้มันแคบลง โลกเขาจะไม่กว้างเท่าไหร่อ่ะเพราะว่า เขามีศัตรูอยู่รอบไปหมด งั้นพระอาจารย์อยากให้โรงเรียนวัดช้างข้ามเราเนี่ย เป็นโรงเรียนที่กว้างคือสามารถมองหน้าทุกคนได้แบบไม่ต้องก้มหน้าหลบหน้าใคร งั้นมีอะไรไม่สบายใจก็ให้อภัยกันเนาะองค์กรเดียวกัน นะก็ขอเป็นข้อคิดกับน้ำแก้วนี้อย่ากวนกันให้ขุ่นมากนัก เพราะชีวิตเรายังต้องรักกันต่อไปถ้ามีอะไรก็หมั่นให้อภัยชีวิตจะได้ใสๆไม่ต้อง ขุ่นใส่กัน เจริญพร